ตั้งแต่ถ่ายทำมามันมีความยากง่ายยังไงบ้าง
ก็เรื่องนี้ยากตั้งแต่เวิร์กช็อปแหละครับเพราะว่าหลายๆคนก็เป็นเด็กใหม่เนาะก็ต้องเวิร์กช็อปกันพอสมควรใช่ไหมแล้วบทเรื่องนี้มันยากมากเพราะว่า ทุกตัวละครเนี่ยอายุเยอะกว่านักแสดงหมดเลยก็ต้องเวิร์กช็อป ว่าไอการเป็นผู้ใหญ่เนี่ยและไอการเป็นลูกน้องของมาเฟียเนี่ยมันมันมันเป็นยังไงใช่ไหมมันก็ต้องไป research มาว่ามันควรวางตัวยังไงให้ลูกน้องน่าเกรงขามอะไรอย่างเงี้ยทุกคนยากหมดเลยครับ
ในแง่ของประสบการณ์เราเป็นคนมีประสบการณ์มากสุด
ครับ
เราถ่ายทอดให้น้องๆในกองยังไงบ้าง น่าขำ
<laughs> ถึงมีประสบการณ์มากสุดแต่ว่าบทนี้เป็นบทที่มันฉีกผมมากเพราะผมไม่เคยเล่นแบบนี้มาเลยนะมันก็ต้อง ให้ acting coach ช่วยด้วยฮะแบบว่าเราก็ช่วยได้เท่าที่เราช่วยน้องเนี่ยแต่เราก็ช่วยน้องเต็มที่ครับว่าเออพื้นฐานในการเล่นเป็นประมาณนี้แต่ว่าแต่บทเนี่ยน้องก็ต้องไปศึกษาเพิ่มอีกทีหนึ่งครับ
ตอนผู้กำกับเขาบีบมาว่าเขาอยากให้เราเป็นมาเฟียแบบไหน
อาจจะเป็นมาเฟียแบบว่าไม่ได้ลุกแบบว่าโหดขนาดนั้นมาเฟียที่มันยัง มีความน่ารักกับแฟนอยู่นิดนึงแต่ว่ากับลูกน้องเนี่ยเราก็โหดแต่ว่าเราก็รักลูกน้องมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
มุ้งมิ้งเหรอ อ่ะแล้วของเราอ่ะ
ต้นเหรอครับ
ของผม ของผมก็จะเป็นนักบัญชีครับผมซึ่ง
อืม
บทของผมเนี่ยก็มีความเหมือนพลิกบทบาทเหมือนกันเพราะตอนแรกเนี่ยก็เราเราก็ได้เล่นเป็นพระเอกใช่ไหมครับแต่ว่าพอในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเราก็ต้องมาเล่นเป็นนายเอกซึ่งเราก็ต้อง
ครับ
แบบเขาเรียกอะไรนะ soft ลงมาหน่อยหรือว่ามีความแบบว่ามุ้งมิ้งขึ้นมามีความแบบว่า feminine เข้ามาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นการแบบเขาเรียกอะไรเปิดโลกเหมือนกันของเราว่าแบบว่าเออเราต้องเปลี่ยนบทบาทแล้วแบบมันต่างกันยังไงแล้วการที่เราต้องแบบว่ามาเล่นบทนี้เราต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็ศึกษามาแล้วก็ดีมากที่แบบว่าเล่นคู่กับพี่ยุ่นเพราะว่าพี่ยุ่นก็ช่วยเราหลายอย่างเพราะว่าเรื่องแรกเนี่ยเป็น บทสั้นๆอะไรเงี้ยครับแต่เรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องใหญ่เต็มบทพี่ยุ่นเขาก็จะแบบว่าช่วยให้คำแนะนำแนะนำเรื่องการจำบทเรื่องการแบบว่าการถ่ายเนี่ยผมก็แบบดีมากที่ได้ได้คู่พี่ยุ่นก็ช่วยพี่ยุ่นช่วยเยอะเลยครับ
จริงๆของยุ่นด้วยความเป็นมาเฟียมันต้องมีรอยสักเหมือนที่เป็นโปสเตอร์ป่ะ
เอาใช่ครับ
แล้วมันต้องทำยังไงอ่ะ
ก็เป็นการ paint สดเลยครับ
อ่ะใช้เวลานานมะ
ใช่ ก็ประมาณสองถึงสามชั่วโมงฮะ
ไอ้มังกรข้างหลังอะนะ
เสือพี่
เสือเสือ มังกร
ดูเรื่องไหนมาวะ
มังกร
<laughs> มันเหมือนมังกรแล้วเสือทุกครั้งที่มีการถ่ายแล้วเห็นเนี่ยเราผมก็ต้องมาก่อนเวลาประมาณสามชั่วโมงเพื่อมา paint อะไรอย่างเงี้ยฮะใช่ก็ปวดหลังอยู่ <laughs> แต่พอไปกลางวันเงี้ยมันก็เริ่มแบบว่าหลุดๆแล้วก็มานั่งเติมใหม่
เออมันก็มีเหงื่อเราด้วยไง
ใช่แต่เขาก็พ่นเคลือบแล้วฮะแต่มันก็ยังหลุดเพราะว่าแบบว่าเราถ่ายแทบทุกซีนเลยอะไรเงี้ยมันก็โดนเสื้อผ้าอะไรเงี้ยฮะ
เออจริงๆมันมีเอฟเฟกต์กับผิวเรามา
ใช่ใช่ใช่
ใช่มีพอเช็ดเนี่ยมันมันต้องเป็นแอลกอฮอล์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เหนือเช็ดออกอะถ้าแปดสิบอะไรเงี้ยต้องเช็ดหลายรอบ
แสดงว่าเจ็ดสิบที่เราฉีดมือนี่เช็ดไม่ได้เลย
ไม่ได้อันนั้นไม่ได้ครับต้องเป็นแอลกอฮอล์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แบบอูดเลยฮะ
แสดงว่าถ้ามันโชว์ทีไรมันก็ต้องมีถอดเสื้อตลอดเลย
ใช่ครับ
มันมีเยอะไหม
ก็ก็เยอะฮะก็เยอะเพราะผมก็
อย่างเงี้ย
paint ไปหลายคิวอยู่
เออ แล้วพอเราต้องมาร่วมงานกันมันต้องคุยกันยังไงบ้างอ่ะเพราะแต่ละฉากมันต้องเข้ากันเยอะมาก
ใช่ก็คุยตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วฮะแต่ถ้าคุยเป็นพิเศษเนี่ยจะน่าจะเป็นฉาก เอ็น ซี มากกว่าครับที่คุยกันพิเศษหน่อยเพราะว่าเรื่องนี้ เอ็น ซี ก็รุนแรงพอสมควรอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าในนิยายมันแรงมากถึงขั้นที่คนมองว่ามันคือซาดิส
ใช่ครับ ใช่
เออ
บี ดี เอส เอ็ม แต่ว่าปรับให้มันเป็นเป็นซีรีส์แล้วเนี่ยมันก็อาจจะ soft ลงมาหน่อยแต่ว่าไอ้ soft แล้วเนี่ยสำหรับพวกผมมันก็ยังดูแรงอยู่
ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไง
<laughs> มันก็ยังแรงอยู่อะไรอย่างเงี้ย
soft ยังไง soft ได้แค่ไหนสำหรับเราแต่ละคนที่เขาปรับมาให้เราอะ
คือเอ่อคือเหมือนเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเหมือนเขาก็ทำตามนิยายนะหมายถึงว่าผู้กำกับเนี่ยเขาก็เล่นตามบทนิยาย
ไอ้ อ่า ครับ
follow บทนิยายแต่ว่ามันจะมีบางอย่างที่แบบว่าเหมือนกับว่าไปได้แบบไม่สุดเท่านิยายหรือว่าเหมือนกับว่าเขาให้เล่นจนสุดนั่นแหละแต่ว่าการที่จะเอามา on เนี่ยไม่รู้ว่าจะเอาแบบว่าทั้งหมดที่เล่นมา on ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
on ได้หรือเปล่าแค่นั้นเองใช่
ไอ้อย่างโซ่แทรกกุญแจมือหมายความว่าในนิยายมันมี
อันนี้ก็มีฮะมีเทียนด้วย
มีครับมีอันนี้ก็มี
เออแต่ละคนได้ เอ็น ซี สูงแค่ไหนอะ
คือถ้าสมมุติเป็นช่วงแรกๆนะครับคือเหมือนกับว่าจริงๆเราเหมือนกับก็พูดคุยมาก่อนหน้านั้นเรื่องเล่น เอ็น ซี แต่ว่ายังไม่ได้แบบจริงจังจนเท่าแบบว่าตอนที่มาเล่น เอ็น ซี ครั้งแรกเนี่ยไม่ได้คุยกันจริงจังเท่านั้น
<laughs> มันก็เกร็งๆหน่อยมันก็หลายเทคหน่อย
จนแบบครั้งแรกเนี่ยมันก็จะมีความแบบว่านิดนึงครั้งแรกเพราะว่าเรายังแบบว่าไม่ได้ไม่เคยเล่น เอ็น ซี กันมาก่อนแล้วก็คือมาถึงก็เล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอรอบสองรอบสามเนี่ยก็มีความ
ใช่
flow มากขึ้นก็สนิทกันแล้วเข้าใจกันมากขึ้น
อย่างเราผ่าน เอ็น ซี มาก่อนเราให้ความสบายใจน้องตรงนี้ยังไง
ไอ เอ็น ซี ที่ผมผ่านมาเนี่ยมันแค่แบบจุ๊บแค่นั้นเองอะ
อ๋อจุ้มอ๋อน้ำจิ้มอย่างเงี้ยเหรอ
แต่อันเนี้ยมันคือแบบมันหนักแบบหนักหนักมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็
อันนี้คือ main course เลย
ใช่ฮะเราก็ปรึกษาน้องเหมือนกันว่าเออเราก็จับมือไปด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเล่นปล่อยไปตามอารมณ์ก็พอ
มันคือ
แสดงว่าเข้าครั้งแรกก็คือเก่งด้วยกันทั้งคู่
เก่งทั้งคู่ <laughs> ต้องมีผู้กำกับและ acting coach มาช่วยแบบเออใจ่เย็นๆใจเย็นอะไรอย่าง
ใช
ใครเก่งมากกว่ากันอ่ะ
เงี้ย พอๆกันแหละครับผมว่า
เออแต่พอหลังๆนี่คือไหลลื่น
<laughs> ไหลลื่นเนี่ยไหลลื่น
เหมือน
จริงๆมัน
เหมือน feel แบบว่ายังยังไม่ได้แบบว่ายังไม่เขาเรียกอะไรยังไม่จูนกันเท่าไหร่ก็เลยแบบว่ายังมีความเกรงๆแต่พอแบบได้เล่นได้คุยกันแล้วก็มีความแบบปล่อยมากขึ้น
จริงๆมันมี
ครับ
uncut ไหม
ครับ
มันมีมันมีฉบับ uncut ป่ะหรือว่ามีแค่ on ทีวีอย่างเดียว
ไอ uncut เนี่ยผมไม่รู้ว่าไอซีนที่ถ่ายไปเนี่ยเขาจะ uncut หรือเปล่าเพราะมันก็มันก็แรงพอสมควรผมว่าอาจจะตัดไปบ้างเพราะว่าให้มันออกอากาศได้มากกว่าครับใช่
จริงๆเราสองคนอาจจะมันเรื่องนิยายมันค่อนข้างที่จะแบบว่าคนจะคาดหวังว่ามันมันจริงหมด เอ็น ซี มันก็รุนรุนแรงแต่พอมาเป็นทีวีมันได้แค่นี้แต่บางคนอาจจะไม่แฟนนิยายอาจจะไม่เข้าใจเราอยากจะฝากบอกเขายังไงบ้าง
ใช่ อ๋อก็อยากจะฝากบอกว่าคือพวกเราเนี่ยก็เล่นเล่นมาตามตามนิยายเนี่ยครับคือก็ผู้กำกับก็ให้เล่นตามบทตามนิยายมาเลยแต่ว่ามันก็จะมีบางอย่างที่แบบว่าเฮ้ยเราทำได้ทำไม่ได้ตรงไหนอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องของทางภาพทางผู้กำกับอะไรเงี้ยเขาก็พยายามที่จะแบบว่าพยายาม save นักแสดงด้วยพยายาม save ซีรีส์พยายามที่ให้มันจะ on on air ได้อะไรเงี้ยบางอย่างก็อาจจะไม่ตรง ใจนิยายอะไรมามากขนาดนั้นก็อยากจะให้ลองแบบว่าลองดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อจะได้มาลองดูทางภาพว่าแบบว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
สุดท้ายแล้วฝากเนื้อฝากตัวพี่ยุ่นเราเป็นรุ่นพี่ในวงการเราฝากเนื้อฝากตัวซีรีส์ใหม่ของเรา
ฝากด้วยใช่ไหมก็ฝากซีรีส์ร้ายนักนะรักของมาเฟียด้วยนะครับ on air ทุกวันพุธห้าทุ่ม จี เอ็ม ยี่สิบห้านะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
มันมีทั้งหมดกี่มันมีทั้งหมดกี่ อี พี
ครับ
กี่ อี พี
สิบสอง
สิบสองอี พี ครับผม ถ้าใครตามดูไม่ทันก็ไปดูย้อนหลังได้ที่ YouTube Y Entertainment ครับ